ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่ยี่สิบสามตลอดทั้งร่างของหงเฉินถูกปกคลุมด้วยตาข่ายสายฟ้าชั้นหนึ่งอสรพิษสีเงินว่ายวนรอบทิศอาจพอใช้ออกได้ศาสตร์ลับร่างกายพองขยายหลายเท่ามองจากมุมไกลคับคล้ายคับคาเจดีย์สีเงินองค์หนึ่งเปี่ยมด้วยรัศมีคุกคามอันเข้มข้นการโหมทวีของพลังสภาวะดังกล่าวเพียงอยู่ชั่วครู่เท่านั้นหลังจากนั้นก็หยุดลงทางด้านหงเฉินก็จ้องมองเสี่ยวเหยียนพร้อมกับหัวเราะโดยแววตาที่แปลกๆหลังจากนั้นก็ปรากฏค้อนสายฟ้าบนตัวค้อนกับมีสายฟ้าวิ่งวนไปวนมาอยู่ทั่วค้อนสายฟ้าชิ้นนี้เป็นสมบัติของหอวชิระวายุมีชื่อเรียกว่าค้อนมหาวิสูตรถูกหลอมสร้างขึ้นมาจากหินสายฟ้าทั้งอันเป็นสมบัติลับที่ทางด้านหอวชิระวายุจะมอบให้กับศิษย์ที่มีความโดดเด่นเท่านั้นและค้อนนี้เมื่อถูกใช้โดยผู้ที่มีปานยุทธท่าสายฟ้าจะเพิ่มพูนปานยุทธให้กับผู้ใช้เป็นอย่างมากและที่สำคัญคือพลังโจมตีของมันน่ากลัวเป็นอย่างมากแม้กระทั่งผู้แก่งกล้าที่อยู่ในระดับชั้นเดียวกันก็ไม่กล้าต้านรับโดยตรงถ้าต้องปะทะกับอาวุธชิ้นนี้มือที่กุมค้อนมหาวิสูตรอยู่นั้นตอนนี้ดวงตาของหงเฉินกลับจ้องมองเสี่ยวเหยียนเขาทำการควงค้อนอย่างสเปะสปะทำให้เกิดมีพลังสายฟ้ากระแทกลงไปที่พื้นสนามจนเกิดเป็นรูใหญ่เอาใหม่หงเฉินจ้องมองเสี่ยวเหยียนพร้อมกับตะโกนขึ้นมาเสี่ยวเหยียนพอเห็นสภาพของหงเฉินตอนนี้เขาสามารถจับสัมผัสได้ว่าพลังของหงเฉินพุ่งทะยานขึ้นเป็นระดับจักรพรรดิเก้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเคล็ดวิชาที่หงเฉินฝึกปรือยังเป็นเคล็ดวิชาธาตุดินอีกต่างหากเพราะหลังจากเขารับแปดสุดยอดพิฆาตไปเขาเพียงแค่ถอยหลังไปไม่กี่ก้าวเท่านั้นหงเฉินคนนี้ไม่ว่าจะเป็นทักษะยุทธอาวุธที่เขาครอบครองต่างเป็นชั้นหนึ่งทั้งหมดไม่น่าแปลกใจที่เขาจะสามารถต่อสู้ข้ามระดับชั้นได้ไม่เพียงเท่านั้นต่อให้เขาต้องต่อสู้กับระดับจักรพรรดิขั้นสุดก็ยังสามารถต่อกรได้อย่างสบายมีหน้าล่ะเจ้าหนุ่มนี่ถึงลำพองใจเยี่ยงนี้ในวันนี้ถ้าผู้ประลองกับหงเฉินเป็นเด็กในวัยเดียวกันที่ไม่มีท่าไม้ตายอย่างพิสดารรับรองว่าไม่สามารถต่อสู้กับหงเฉินได้แน่แต่นั่นไม่ได้รวมถึงเสี่ยวเหยียนการต่อสู้กับคู่แข่งกล้าที่ขั้นสูงกว่าตัวเองนั้นสำหรับคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากแต่สำหรับเสี่ยวเหยียนเขาทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วหงเฉินสามารถต่อสู้ข้ามขั้นได้ ส่วนเซียวเหยียนเขาสามารถต่อสู้ข้ามระดับชั้นได้ตอนนี้สายตาทุกคนต่างจับจ้องการต่อสู้อยู่บนสนามหลังจากเห็นว่าหงเฉินมีพลังแกร่งกล้ามากยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนพวกเขาเองก็รู้สึกอัศจรรย์สมกับเป็นหอวชิระวายุจริงๆ พวกเขาถึงกับมีศาสตร์ลับแขนงหนึ่งที่สามารถทำให้คนคนหนึ่งยกระดับพลังได้ถึงระดับนี้ในช่วงที่แต่ละคนกำลังคุ้นคิดอยู่ในใจนั้นทุกสายตาก็จับจ้องไปที่เซียวเหยียนตอนนี้ไม่มีใครกล้าปามาสหรือเยาะเย้ยเขาอีกแล้วหลังจากการปะทะกันเมื่อสักครู่นี้เจ้าหนุ่มคนนี้ถึงกับสามารถทำให้หงเฉินต้องงัดศาสตร์ลับออกมาใช้ได้การต่อสู้ระหว่างตระกูลหงและตระกูลห่างยังไม่สามารถกำหนดได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้เจ้าเด็กนั่นเป็นใครกันแน่ยังอ่อนวัยแท้ๆกลับบรรลุถึงระดับชั้นนี้น่าจะไม่ใช่ชนชั้นนิรนามกำมังแต่ไฉนไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของเซียวเหยียนคนนี้มาก่อนบทที่นั่งฟังตระกูลหงหงรี่พอเห็นว่าหงเฉินถึงกับต้องใช้เทพสายฟ้าจุติเขาจึงพูดขึ้นมาทวีปมัชฉิมกว้างใหญ่เหลือขนานับมีชนชั้นคมในฝักก็มิใช่เรื่องแปลกไม่ต้องกังวลไปในเมื่อหงเฉินสำแดงเทพสายฟ้าจุติก็น่าจะตัดสินแพ้ชนะได้แล้วด้วยพละกำลังของเขาบวกกับเคล็ดวิชาทัศยุทธและค้อนมหาวิสูตรต่อให้ผู้แก่งกล้าระดับจักรพรรดิขั้นสุดใครจะโค่นเขาก็ไม่ใช่ง่ายๆผู้สูงวัยชุดเทากล่าวออกมาพอได้ยินแบบนี้หงรี่ก็ค่อยสบายใจถึงแม้ว่าเจ้าหนุ่มนี่จะร้ายกาจแต่ก็คงมาได้แค่นี้แล้วแหละภายใต้สายตามากมายตอนนี้เซียวเหยียนกับยิ้มอย่างมีพิรุธพร้อมกับเรียกทางด้านไม้ประทัดยวนยักษ์ออกมาไม้ประทัดยวนยักษ์ด้ามนี้เหมือนกับมีความแข็งแกร่งเป็นทั้งโรคเป็นทั้งไม้บรรทัดสามารถโจมตีและลุกรับได้อย่างคล้องจองกันทางด้านของเซียวเหยียนหลังจากนำไม้ประทัดออกมาก็ปักลงบนพื้นภายใต้สายตาของผู้คนต่อให้จะเป็นค้อนมหาวิสูตรของหงเฉินไม่ว่าจะเป็นความหนักหรือความหนาก็เทียบไม่ติดพอเห็นว่าเซียวเหยียนใช้ไม้บรรทัดเป็นอาวุธทางด้านหงเฉินเองก็งงเหมือนกันแต่สุดท้ายเขาก็ยิ้มออกมาด้วยเร่เหลี่ยมอันแพรวพราวหลังจากเขาสำแดงเทพสายฟ้าจุติแล้วถ้าคู่ต่อสู้เลือกอาวุธที่มีความคล่องแคล่วเขาอาจจะต้านรับได้อย่างลำบากแต่ถ้าคู่ต่อสู้ใช้อาวุธหนักเหมือนกันรับรองว่าไม่สามารถต้านรับเขาในการโจมตีด้วยค้อนมหาวิสูตรได้แน่นอน เด็กน้อยจงชมดูเพลงค้อนมหาวิสูตรของหอวชิระวายุให้ดีต่อไปพบเห็นคนของหอวชิระวายุอย่าลืมอ้อมไปเดินทางอื่นหงเฉินกับสยะยิ้มให้เสี่ยวเหยียนหลังจากนั้นร่างของเขาก็กระตุกพริบตาที่ร่างหงเฉินกระตุกเสี่ยวเหยียนกลับรู้สึกว่าภาพนี้มันช่างคุ้นตาจริงๆเสี่ยวเหยียนกลับยิ้มด้วยเรศนัยแปลกๆพร้อมกับใช้ไม้บรรทัดฟาดเข้าไปที่ด้านหลังโดยที่ตัวเองไม่หันกลับไปมองไม้บรรทัดที่ฟาดไปด้านหลังนั้นมีพลังน่าเกรงขามเป็นอย่างมากในจังหวะที่ไม้บรรทัดนั้นฟาดไปด้านหลังกลับปรากฏค้อนสายฟ้าขึ้นมาปะทะกับทางด้านไม้บรรทัดหลังจากไม้บรรทัดและค้อนยักษ์นั้นกระทบกันเสียงโลหะกระจายไปทั่วสนามการแข่งขันหงเฉินกับเสี่ยวเหยียนต่างเว้นระยะกันในระดับหนึ่งหลังจากการปะทะนั้นเด็กน้อยที่ประเสริฐถึงกับแยกแยะเงาซ้อนสามพันอัศนีบาทของข้าได้ หลังจากทรงตัวเสร็จหงเฉินเองก็ชำเลืองมองเสี่ยวเหยียนแวบหนึ่งในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนตวัดไม้บรรทัดนั้นเล็งเป้าได้แม่นยำอย่างยิ่งหนึ่งท่าตวัดมารวบรัดถนัดทีบีบให้เขาต้องปรากฏตัวขึ้นเห็นทีต้องรีบจัดการเจ้าหมอนี่โดยด่วนเทพสายฟ้าจุติมีจำกัดเวลาถึงตอนนั้นในกายจะปรากฏช่วงอ่อนกำลังอย่างมากพอคิดได้ดังนี้ทางด้านหงเฉินเองก็พุ่งทะยานเข้าไปหาเสี่ยวเหยียนเหมือนกับเส้นสายฟ้าเส้นหนึ่งหลังจากนั้นก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของเสี่ยวเหยียนค้อนวิสูตรพันวินาศในยามนี้อัศนีมากมายเหมือนกับคุ้มข้างอยู่บนค้อนของหงเฉินหลังจากเขายกค้อนขึ้นมาเหมือนกับเขากำลังยกสายฟ้าขนาดใหญ่ที่มีพละกำลังน่ากลัวอยู่ในมือสายฟ้าที่มีขนาดใหญ่นั้นหยุดชะงักเพียงชั่วครู่หลังจากนั้นก็ฟาดเทกระหน่ำลงมาหาเสี่ยวเหยียนเหมือนกับว่าเป็นสายฟ้าที่เกิดจากก้อนเมฆ สว่างเจิดจ้าแทบจะบดบังพระอาทิตย์ดวงนั้นเอาไว้ไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานรับรู้ได้ถึงสายฟ้าที่กำลังผ่าลงมานั้นเสี่ยวเหยียนกลับทำการปัดปลายไม้บรรทัดเงาไม้บรรทัดเรียงรายกายเป็นแนวโค้งอวิจิตรพิสดารคล้ายกงจักรวงหนึ่งแน่นหนาสุดเปี่ยมปานและบนนั้นยังเคลือบด้วยเปลวเพลิงสีเขียวเอาไว้อีกต่างหากทันทีที่กงจักรไม้บรรทัดปรากฏออกมาทางด้านค้อนยักษ์มหาวิสูตรเองก็กระแทกเข้าอย่างจังหลังจากการกระแทกของค้อนยักษ์นี้ทำให้เงาไม้บรรทัดมากมายเริ่มสลายหายไปแต่ไม่ช้าไม่เร็วก็ปรากฏเงาไม้บรรทัดนั้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจนทำให้พลังค้อนสายฟ้าเริ่มสลายหายไป ค้อนวิสูตรพันวินาศพอรู้สึกได้ถึงความแก่งกล้าของไม้บรรทัดเสี่ยวเหยียนทางด้านของหงเฉินก็ทำการปาค้อนสายฟ้าออกไปแต่ร่างของเขานั้นกลับถอยหลังไปอย่างไกลเปี้ยงค้อนสายฟ้าเพิ่งหลุดมือได้ไม่นานก็ระเบิดออกมาพลังสายฟ้าที่ทุบลงบนกงจักรไม้บรรทัดนั้นอย่างมืดฟ้ามัวดินจนทำให้กงจักรไม้บรรทัดเริ่มเบาบางอย่างรวดเร็วพอสร้างมาทดแทนไม่ทันแล้วฮ่าฮ่าดูว่าเจ้าจะหักล้างพลังวชิระวายุของข้าได้อย่างไรหลังจากนำร่างของตัวเองร่อนลงสู่พื้นทางด้านหงเฉินก็จ้องมองเสี่ยวเหยียนที่ตอนนี้พลังวชิระวายุปกคลุมไปหมดพร้อมกับหัวเราะออกมาฮึก็แค่พลังวชิระวายุมีที่ใดให้รำพองนักหรือหลังจากเสียงหัวเราะของหงเฉินเนี่ยเพิ่งจะดังได้ไม่นานก็มีเสียงหัวเราะอีกเสียงหนึ่งดังออกมาจากสายฟ้านั้นตามด้วยเปลวเพลิงกลุ่มใหญ่โหมกระหน่ำขึ้นมาภายใต้เปลวเพลิงนี้ทำให้พลังของวชิระวายุเหมือนกับพบกับดาวพิฆาตถูกอุณหภูมิร้อนนั้นเผาไหม้จนกลายเป็นความร่างเปล่าหลังจากโดนแบบนี้หลายครั้งพลังของวชิระวายุก็เริ่มสลายหายไปภายใต้สายตาของผู้คนทั่วสนามนี่มันไฟวิเศษงั้นหรือในช่วงที่เปลวไฟโหมกระหน่ำขึ้นมาผู้อาวุโสชุดเทาก็ผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้ภายใต้สนามตอนนี้กลับเป็นมนุษย์เปลวเพลิงที่ค่อยๆเดินออกมาอย่างช้าๆช้าๆนี่หรือทีเด็ดของเจ้าถ้าจะประเมินเจ้าสูงไปจริงๆเปลวไฟที่โหมกระหน่ำอยู่ทั่วร่างกายพร้อมกับคำพูดที่มีแววเย้ยหยันอยู่นั้นพอหงเฉินเห็นแบบนั้นก็กำค้อนสายฟ้าแน่นกว่าเดิมตอนนี้เขาประจักษ์แล้วว่าคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าเขานี้ยากที่จะต่อแย่จริงๆถึงขนาดที่เขาใช้เทพสายฟ้าจุติก็ยังไม่สามารถโจมตีถูกร่างกายของเสี่ยวเหยียนได้แม้แต่ครั้งเดียว ถ้าเจ้าไม่มีทีเด็ดอื่นเช่นนั้นถัดจากนี้ถึงตาข้าบ้างแล้วนะในเปลวเพลิงเสี่ยวเหยียนแสยะยิ้มให้กับหงเฉินอัคคีฟ้าสามจำแรงบัวแก้วจำแรงหลังจากเสียงตวาดนั้นไม่นานทางด้านเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำอยู่ในกายเสี่ยวเหยียนตอนนี้ ก็ทำการหดกลับเข้าสู่ร่างกายของเขาพร้อมกับพลังสภาวะของเสี่ยวเหยียนที่เหมือนกับหงเฉินคือพุ่งทะยานขึ้นมาแล้วเหมือนกับว่าพลังสภาวะเสี่ยวเหยียนจะแซงหน้าหงเฉินออกไปแล้วผู้สูงวัยชุดเทาบนที่นั่งฝั่งตระกูลหงยามนี้ดวงตาฉายแววตื่นตระหนกพึมพำว่าเจ้าหนุ่มคนนี้ที่แท้เป็นใครกันถึงงำประกายได้ลึกล้ำป่านนี้หงเฉินท่าจะแย่แล้วงานนี้โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบพระคุณมากครับ